You delivery? Do you do home deliveries? Can I have that to take away, please? Hello EnglishAfternoonz ภาษาอังกฤษฉบับหิวอยู่บ้านนะคะ ช่วงนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะแบบว่าสั่งอาหารมากินแบบแหลกลาแหลกลาเลยนะคะ มีทั้งสั่งมา Delivery รวมถึงสั่งแบบ Takeaway ด้วย เออ นั่นสิแล้ว Delivery Takeaway ต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าสั่งแบบให้เขามาส่งถึงบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ Delivery ได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่แบบ you delivery มันก็ไม่เป็นประโยคอะนะคะ ต้องบอกว่า do you deliver? Do you deliver คือ you มาส่งไหมคะ หรือถ้าอยากจะใช้คำว่า delivery จริงๆ เนี่ย ก็ต้อง do you do home deliveries? Do you do home deliveries? อ่ะเนี่ย Well, do you do home deliveries? ทำเสร็จปุ๊บเขาว่าจะมา delivery ปุ๊บ ส่งถึงบ้าน your food will be delivered โอเค ส่วน take away ใช้ยังไงนะคะ เวลาถามว่า do you do takeaways? Do you do takeaways? มันก็คือเราไปรับเอง หมายความว่าเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราไป collect หรือว่าไป take away อาหารนั้นมาเองนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เวลาโทรสั่งก็ do you do takeaways? Do you do takeaways? แวะหน่อยแวะหน่อย take away เนี่ยนะคะ ถ้าเขียนติดกันมันจะกลายเป็นคำนามค่ะ ก็คืออาหารที่เขาทำให้เราแล้วเราก็นั่งรอรับกลับแบบนั้นนะคะ take away อย่างเมืองนอกเนี่ย พวกร้านอาหารจีนจะเยอะมาก Let's have a Chinese takeaway tonight อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แต่อันนี้ไม่ใช่ Chinese อันนี้ Japanese ค่ะ Daddy, let's have a Japanese takeaway for lunch. หิวมากแล้ว หิวมากแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไปที่ร้านเลยอย่างเงี้ย ไปสั่งที่ร้านแล้วจิ้มบอกเอาอันเนี้ยค่ะ อันนี้เอากลับบ้านนะคะ ห่อกลับบ้านให้ด้วย ก็ใช้คำว่า take away แต่เขียนห่างกันค่ะ Can I have that to take away, please? Can I have that to take away, please? ก็คือขอเอาอันนั้นน่ะห่อกลับบ้านได้ไหมนะคะ ซึ่งอังกฤษเนี่ยถ้า British จะใช้ take away แต่ถ้าเกิดอเมริกันเนี่ยจะใช้ take out. Can I have that to take out, please? แบบนี้ก็ความหมายเหมือนกันนะคะ อีกอันนึงอีกอันนึง to go ก็เจอบ่อยมาก ๆ เลยค่ะ ต้องบอกว่าถ้า take away เนี่ยมันจะเป็นอาหารอย่างเงี้ยอาหารที่เราไปนั่งรอให้เขาทำใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่า to go เนี่ยก็จะใช้กับพวก fast food หรือว่ากาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรที่มันหิ้วไปได้เลยแบบไปถึงก็ grab เลย เช่น <clears throat> Can I have a large cappuccino to go, please? Can I have a large cappuccino to go, please? นี่แหละค่ะ อยู่บ้านหยุดเชื้อ โอ้โห มีความสุขมาก รับรองค่ะ ปลอดภัย ไม่ติดโควิด แต่ว่าติดใจอาหารส่งฟรี ส่งฟรี ส่งฟรี We are likely to put weight on than contract COVID-19 อาหารเนี่ยอาจจะไม่ส่งฟรี แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเสิร์ฟให้ฟรี ๆ แน่ ๆ ที่ EnglishAfternoonz นะคะ EP นี้หยุดก่อนไม่ไหวเพราะ I'm starving ไปค่ะ ไปกินก่อน